สวัสดีเพื่อนชาวเกม Zenless Zone Zero ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละคร Astra Yao กันนะฮะ เป็นตัวละครตัวใหม่เนาะของ patch 1.5 แล้วก็เป็นตัวละครสาย support ที่มี buff เยอะมาก buff สุดตึงเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมารีวิว จะมาไกด์จะมา test กันฮะตัวของแอสตา buff โหดแค่ไหน แนวทางการเล่นการปั้นแล้วการจัดทีมของตัวละครแอสตาเป็นอย่างไรกันบ้างคลิปนี้คลิปเดียว ครบจบเหมือนเดิมแน่นอนฮะ เช่นเคยเลยก่อนมาชมกันเนาะฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมมาเลยฮะสำหรับอย่างแรกเลยนะฮะผมพามาดูกันที่จุดเด่นของตัวละคร Astra Yao กันก่อน ซึ่งตัวของแอสตาเนี่ยจะมาเป็นตัวละครสาย support และก็เป็นธาตุอีเทอร์ด้วย ซึ่งจุดเด่นเลยจะไปในทาง buff ฮะตัวละคร support คือ buff ได้โหดมาก buff ได้เยอะมาก แถม buff ตรงนี้จะเป็น buff ทั้งปาร์ตี้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นฮะแอสตาสามารถ buff เพิ่มโบนัสความเสียหายที่สร้างขึ้นได้ ให้กับทั้งปาร์ตี้ด้วย รวมไปถึง buff ค่า crit damage ทั้งปาร์ตี้ก็สามารถ buff ได้แล้วก็ buff ได้ง่ายมาก เพียงแค่กดไม่กี่ปุ่มเท่านั้นนะฮะรวมไปถึงสามารถ buff ATK ได้เยอะแบบมหาศาลอีกด้วย และก็ตัวละครตัวนี้สามารถ heal ได้ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถ heal ได้ตัวแรกของเกมเลยก็ว่าได้แถม heal เนี่ยเป็นการ heal หมู่ได้ทั้งปาร์ตี้อีกด้วยนะฮะรวมไปถึงยังมี buff อื่นฮะสลับตัวได้ไว chain ได้เลยอะไรแบบนี้นู่นนั่นอีกเยอะแยะมากมาย ตัวของแอสตาเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ buff เยอะ buff โหด แล้วก็เล่นได้ง่ายมากเนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ skill ความสามารถของตัวละคร Astra Yao กันว่า skill ไหนทำงานยังไงเนาะบอกเลยว่าเข้าใจได้ง่ายมาก ตัวของแอสตาเนี่ยเวลาเล่นจริงแล้วนะฮะเราจะใช้ตัวของ skill แบบพิเศษ หรือก็คือ skill E เป็นหลักฮะซึ่งการกดตรงนี้เราสามารถกดแตะก็ได้จะกดค้างก็ได้แล้วแต่เลย เพราะว่าการกดตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้พลังงานฮะแล้วกดแบบไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรากด skill E ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะเข้าสู่สถานะร้องเพลง ผมขอเรียกสั้นๆง่ายๆ แบบนี้นะกันฮะในสถานะนี้เราจะมี buff เยอะมากฮะเราจะ buff สร้างมวลแสงเพิ่มขึ้นทั้งทีม 20% ค่า crit dam 25%ซึ่งตรงนี้เราได้ตลอดเวลาเลย ปรับได้เท่าเนี่ยยังอยู่ในสถานะนี้อยู่แล้วก็ง่ายมากๆฮะแต่ว่าข้อเสียเลยตัวของแอสตาเนี่ยจะไม่สามารถขยับได้ ก็คือตัวของน้องเนี่ยจะยืนร้องเพลงอยู่กับขาไม้ตรงนี้ แต่ว่าเราเนี่ยยังคงสามารถกด dash หลบได้นะฮะกด dash หลบได้กดโจมตีปกติ สามารถทำ damage ได้อยู่ แล้วก็จะมี buff อยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวของแอสตาเนี่ยสามารถสลับตัวออกนอกสนามได้ ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาเล่นในสนาม แล้วตัวของแอสตาเนี่ยก็ยังคงยืนร้องเพลงแล้วก็ได้รับ buff อยู่ตรงนี้ครบถ้วนเลยนะฮะแล้วก็นอกสนามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย Astra Yao จะเป็นอมตะตอนอยู่นอกสนามนะแล้วก็ ชิวๆอยู่แล้วนะฮะซึ่งในส่วนตรงนี้การใช้ค่าพลังงานของตัว Astra Yao เนี่ยจะเป็นการเก็บตัวของ stack ฮะให้อยู่ที่ตรงรูปดาวตรงหน้าตัวละครตรงนี้เลย จะมีรูปดาวอยู่ที่ 4 อันฮะการใช้พลังงานเราจะมาใช้ที่ตรงนี้ โดยพลังงานถ้าเกิดว่าถึงตามเงื่อนไขนะฮะดาวเนี่ยมันจะเปล่งแสงขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ดาวแต่ละอันเนี่ยจะใช้ค่าพลังงานอยู่ที่ 25 หน่วย ก็ครบ 4 อันเต็มอยู่ที่ 100 หน่วยพอดีเลยนะฮะซึ่งค่าพลังงานเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย พอมันถึงเนี่ยดาวมันจะเปล่งแสงเองอัตโนมัติฮะซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยฮะถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตีใส่ศัตรูสังเกตว่ามุมล่างขวาเนาะตรงปุ่ม space bar ตรงนี้ฮะมันจะเรืองแสงขึ้นมาทำให้เราฮะสามารถกด support รวดเร็วเข้ามาได้เลยทันทีฮะเราจะขึ้นแบบนี้ค่อนข้างบ่อย พอเรากดครั้งแล้วเราจะเสียดาวไป 1 ดวงอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการ chain แบบนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวของ Astra Yao เนี่ยจะมีการทำ damage เสริมเพิ่มเติมด้วย รวมไปถึงฮะยัง buff ตัวละครที่ support เข้ามาเป็น ATK 1,200 หน่วยคือเยอะมากๆนะฮะซึ่งในส่วนการโจมตีเสริมตรงนี้ฮะก็จะมีตัวของ core skill เข้ามาส่งเสริมด้วยก็คือตามภาพตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราจัดทีมครบนะฮะตรงตามเงื่อนไขซึ่งง่ายมาก ขอแค่มีตัวละคร damage หลักสักหนึ่งตัวอย่างเช่นฮะมาจากสายโจมตีรุนแรงก็ได้ มาจากสาย Anomaly ก็ได้เหมือนกันซึ่งตัวละคร damage เนี่ยมันมักจะมาจาก 1 ใน 2 สายนี้อยู่แล้วฮะเราก็จะมีการโจมตีเสริมเพิ่มเติมด้วย อันนี้ก็จะเป็น combo กับการสลับตัวเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนเรื่องของการ buff ตัวละคร Astra Yao ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือมันใช้งานได้ง่ายมากเข้าเนี่ยกดจ่าย skill เข้าโหมดร้องเพลงไว้แล้วก็เล่นตามเงื่อนไขเลยฮะมีพลังงานกดสลับตัว support รวดเร็วเล่น DPS ไปเรื่อยๆแบบนี้ตัวของแอสตราเนี่ยจะมีการใช้ค่าพลังงานโดยการใช้รูปดาวอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อเราฮะสลับตัวมาโดยการใช้ stack รูปดาวตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการต่อระยะเวลา buff ด้วยนะฮะก็คือเราจะได้ buff ครบเลย ทั้งโบนัสเสียหายทั้งค่า cri dam ทั้งค่า ATK ถ้าเราทำนี้ได้เรื่อยๆมันก็จะมี buff ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแอสตราก็ยืนร้องเพลงชิวๆไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วนะฮะแล้วก็ทีนี้ต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่สกิล ulti หรือว่าท่าไม้ตายกันบ้างท่าไม้ตายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยฮะถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานท่าไม้ตายแล้วจะเข้าสู่สถานะร้องเพลงแล้วก็ทำ damage กับศัตรูด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้จะมีการ heal HP นะฮะ 2,950 ที่อัพตันแล้ว อันนี้คือล็อกไปเลยนะฮะแล้วก็ heal ได้ทั้งปาร์ตี้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวแรกเลยก็ว่าได้ที่สามารถ heal เลือดได้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันยังมี buff เพิ่มเติมฮะมันทำให้เรา chain อีก 2 ครั้งฮะการสลับตัวครั้งต่อไปอีก 2 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการใช้ skill ต่อเนื่องเหมือนตอนมอนล้มเลยนะฮะก็คือ chain นั่นแหละ ตรงนี้ได้ทันทีเลยแม้ว่ามอนสเตอร์เนี่ยจะไม่ได้ล้มอยู่ก็ตามนะฮะก็เลยว่ามีการเพิ่ม damage ด้วย ซึ่งตรงนี้มันจะมี trick เล็กน้อยฮะเราสามารถให้ตัวละครตัวเดิม chain ซ้ำได้ 2 ครั้งอย่างเช่นฮะเรา chain ตัวแรกเป็นตัวละคร damage แล้ว ถ้าเกิดว่าเราตีต่อนิดนึงกด space bar เนี่ยมันจะ chain เป็นตัวละคร sup อีกตัวหนึ่ง อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะ chain ตัวละครเดิมซ้ำก็ง่ายๆเลยฮะแค่เราทำการกด chain ครั้งแรกมาก่อน หลังจากนั้นฮะให้รีบสับตัวกลับไปที่ตัวของแอสตาก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถ chain ซ้ำเป็นตัวละคร DPS ตัวเดิมได้อีกรอบหนึ่งก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมจะพามา test การ buff damage ของตัวละคร Astra Yao กันบ้างเพราะของแอสตาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ในทีมเดิมๆนะฮะที่เรามี support อยู่แล้วมันจะ buff ได้แรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนาะเริ่มดูกันที่ทีมแรกฮะผมใช้เป็นตัวละคร Miyabi ทีมเก่าของผมเนี่ยผมใช้เป็นตัวของซีซ่าเนาะก็ถือว่า buff ได้แรง buff ได้ดีแล้วนะฮะที่สุดท้ายเนี่ยปาดมาก็ได้ 50,000 กว่าๆกับเกือบ 60,000 นะแอนตรง ulti ก็ตามภาพเลย damage ก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆแล้วนะฮะทีนี้เราจะลองฮะใส่ตัวละคร Astra Yao เข้าไปตรงนี้ทำการ set up buff เหมือนเดิมฮะจ่าย buff เรียบร้อยสังเกตว่า Miyabi ฮะตอนปาดเนี่ยจากเดิมฮะได้ราว 50,000 กว่าเกือบ 60,000 เนี่ยมันฉีกขึ้นไปฮะ 70,000 กว่าเลยท่าอื่นฮะท่าไม่ตรงท่าไม่ตายมันก็แรงขึ้นแถมตัวของ Miyabi เนี่ยเป็นตัวละครที่มีจำนวนฮิตหลายฮิตด้วยแรงขึ้นฮิตละหมื่นกว่า 20,000 เนี่ยก็ถือว่าแรงขึ้นค่อนข้างมากฮะเพราะแล้วตัวของแอสซ่าเนี่ย buff ได้แรงมากๆใครจะเอาไปใส่ในทีมต่างๆฮะ support ผมมองว่าได้ damage เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเนาะและก็ต่อไปนะฮะเรามาลองดูในปาร์ตี้อื่นๆกันบ้างก็ดูกันที่ตัวของปาร์ตี้ฮารุมาสะนะฮะตรงนี้เนี่ยผมใช้ตัวสุดท้าย support เนี่ยเป็นตัวของลินะนะฮะสังเกตว่าตอน buff ที่เป็นลินะก็ถือว่าแรงมากๆฮะตอนปาดเนี่ยได้ราว 50,000 ถึง 60,000 ulti burst ที่สุดท้ายเนี่ยได้ถึงแสนเลยนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างแรงมากๆแล้วแต่ว่ามีข้อเสียลีนะก็คือจะ buff อยู่ค่อนข้างสั้นเนาะ damage อาจจะมีการแกว่งนิดนึงฮะถัดมาเรามาลองใช้ตัวของ Astra Yao ใช้งานง่าย set up buff ง่ายเหมือนเดิมฮะทำการตันมอนล้มแล้วก็ดูจากภาพเลยตอนปาดเนี่ยแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะจาก 50,000 60,000 เนี่ยก็ขึ้นไป 70,000 80,000แต่ถือว่าแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอน burst ท่าแม่สุดท้ายเนี่ยจะได้ประมาณแสนนิดๆก็ได้อยู่ที่ 170,000 เกือบ 200,000 เลย damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องของ buff เนี่ยมันติดตลอดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อไปฮะแถมมาอีกหนึ่งทีมกันฮะเป็นทีมของจูหยวนที่ตอนเก่าเนี่ยเรามาใช้ตัวของนิโครฮะซึ่งแน่นอนเป็นตัวของนิโครก็ได้ damage ตามภาพเลยฮะที่ยิงไปพอเราทำการฮะสลับตัวออกฮะใส่เป็นตัวของ Astra Yao เข้าไป damage จะฉีกกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเพราะว่าทีมเก่าเนี่ยใช้เป็นแค่ตัวละคร rank A ด้วยก็ตามภาพเลยฮะ damage การยิงแล้วก็ damage ท่าไม่ตายของตัวจูหยวนเนี่ยก็เรียกว่าแรงขึ้นมาแบบค่อนข้างเยอะเรียกได้ว่าหลายหมื่นเลยต่อนัดแล้วก็จำนวนฮิตจำนวนนัดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยเพราะฉะนั้น damage จะเพิ่มมาในทีมนี้ค่อนข้างเยอะมากๆสรุปภาพรวมเรื่องของการ buff ตัวของแอสตานะครับ buff ได้เยอะ buff ได้แรงมากเอาไปใส่เนี่ย damage ในทีมของเพื่อนจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการเล่นตัวละคร Astra Yao กันบ้าง ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าแนวทางการเล่นมันเล่นได้ง่ายมาก แล้วก็เล่นแบบนี้ได้ทุกตี้ทุกทีมได้เลยฮะเราเนี่ยกดแค่ไม่กี่ปุ่มเท่านั้นมาถึงฮะให้เรากดจ่าย skill ซึ่งเราจะกดค้างก็ได้กดแตะก็ได้ฮะในส่วนของ skill E เนาะพอกดแล้วแอสซ่าเนี่ยจะเข้าสู่สถานร้องเพลงหลังจากนั้นเราจะสามารถกด chain แบบพิเศษได้ให้เราทำการกด chain support เร็วๆแบบพิเศษเลยนะฮะหลังจากนั้นตัวละคร DPS เราเนี่ยจะเข้ามาเล่นในสนาม และก็จบเลยฮะการเล่น Astra Yao มีแค่นี้เลย ที่เหลือเราก็สามารถเล่นตัวละคร DPS หลักของเราได้เลยยาวๆสบายๆฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเด้ง stack ขึ้นมาให้เราสลับตัวเนี่ยแล้วก็สลับตัวฮะเป็นตัวละคร support หรือว่าตัวละคร stun อีกตัวหนึ่งเราเล่นสลับไปสลับมากับตัวละคร damage แค่2ตัวประมาณนี้ แล้วก็ใช้ตัวของการ buff ตัวของแอสซ่าได้ยาวๆ buff คือจะอยู่ตลอดเวลา เป็นการ chain เพื่อต่อระยะเวลา buff อยู่แล้ว แล้วก็ chain มาก็ได้ตัวของ damage ด้วย แล้วก็เรื่องของ stack หรือว่าค่าพลังงานแอสซ่าก็เก็บได้ตามอัตโนมัติ เมื่อมีมันก็จะใช้เอง auto อยู่แล้วทำให้ฮะเราไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับตัวละครแอสซ่าเลย แค่เรากดจ่าย buff อย่างนี้ไว้เล่นดีไปได้ยาวๆเลยฮะหรือถ้าเกิดว่าใครเลือดลดมี ulti อยากจะกด ulti ก็สลับไปที่ตัวของแอสซ่ากดท่าไม่ตาย แล้วก็ไป chain ตัวของ DPS ประมาณนี้ก็คือเล่นได้ง่ายมากๆแล้วนะฮะตัวละครตัวนี้ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการจัดทีมกันบ้างผมบอกแล้วว่า Astra Yao เนี่ยมันไปได้ทุกตี้ไปได้ทุกทีม ขอแค่มีตัวละคร damage แค่1ตัวฮะจะมาจากสาย Anomaly ก็ได้ จะมาจากตัวของสายโจมตีรุนแรงก็ได้เช่นเดียวกันฮะยกตัวอย่างเช่นทีมแรกผมใช้เป็นตัวของ Miyabi ยานางิแล้วก็ Astra Yao ทีมนี้คือเล่นง่ายเล่นสนุกมากฮะเราจะเน้น chain สลับไปยานางิสลับไปตัวของ Miyabi เก็บ stack ให้การทีมนี้คือเป็นทีมผมมองว่าเล่นได้ไวแล้วก็เล่นได้มันแล้วก็สนุกมากๆฮะ Astra Yao ก็เล่นได้ง่ายๆเราไม่ต้องห่วงอะไรมากเลยและหลักก็เล่น Miyabi เป็นหลักได้เลยฮะซึ่งทีมตรงนี้เนี่ยจัดทีมได้ค่อนข้างง่ายด้วยใครที่มีตัวของ Miyabi แล้วก็ใส่ Miyabi คู่กับ Astra Yao คือ passive ของทั้งคู่เนี่ยมันติดครบเรียบร้อยแล้วใครที่ไม่มียานางิก็หาตัวละครตัวอื่นมาใส่ลงตำแหน่งนี้ได้เลยเพราะว่า passive ของทั้งคู่เนี่ยมันติดครบเรียบร้อยแล้วนะฮะจะใส่เป็นไปเปอร์มาแทนอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยแค่นี้ก็ถือว่าปรับได้เล่นได้ง่ายมากๆแล้วนะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมาลองกันที่ทีมของเจจูหยวนกันบ้างฮะซึ่งตรงนี้ผมใช้เป็นจูหยวนฉิงยี่แล้วก็ Astra Yao ทีมนี้ก็ถือว่าแรงขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเราทำการ set up ฉิงยี่ stun แล้วก็ Astra Yao เนี่ยเรา buff ได้ยาวๆสบายๆอยู่แล้วสังเกตว่าตอนมอนล้มยิงทีฮะเรียกได้ว่าบอสเกือบตายกันเลยทีเดียวฮะเรียกได้ว่าโหดมากๆ damage ในทีมนี้เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเรามาใช้เป็นตัวของนิโคเนาะซึ่งมัน buff มาเยอะกับ Astra Yao อยู่แล้วฮะและ Astra Yao มาก็จะเล่นได้ค่อนข้างลื่นเล่นได้ค่อนข้างง่ายฮะแล้วก็ buff เนี่ย buff ได้โหดแล้วก็แรงเยอะมากๆฮะใครที่ไม่มีตัวของชิงยี่ก็ลองใช้เป็น stun ตัวละครตัวอื่นก็คิดว่าใช้งานได้สบายๆเหมือนกันเนาะ หรือว่าต่อมาเราจะไปลองใช้ในทีมของเอเลนโจก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน และผมมองว่าใช้งานได้ดีกว่าตัวละครเก่าและง่ายกว่ามากๆฮะเพราะทีมเก่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนมักจะใช้เป็นตัวของน้องซูซาคุซึ่งน้องซูซาคุเนี่ยบอกเลยว่ามันกิน field time เนี่ยค่อนข้างเยอะมากฮะต้องลำในสนามนานตัวละครช้าอีกอะไรอย่างนี้อีกฮะ Astra Yao เล่นไปตรงนี้จะง่ายกว่าค่อนข้างเยอะเลยฮะก็คือกดจ่าย skill buff ไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งได้ยาวเลยตัวของเอเลนก็แรงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าปรับมันเยอะมากๆซึ่งตรงนี้ก็สามารถเล่นได้สบายๆอยู่แล้วฮะใครที่มีตัวของเอเลนก็สามารถใช้งานได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิด passive ของตัวละครเอเลนเนี่ยก็อาจต้องใส่ตัวของไลคออนพี่หมามาเพื่อเอา passive นั่นเองเนาะหรือว่าจะเป็นทีมต่อไปนะฮะทีมตัวของฮารุมาสะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ผมใช้เป็นฮารุมาสะแล้วก็ใช้เป็นชิงยี่เนาะในการตันมอนแล้วก็เน้น burst ไปเลยฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายแน่นอนฮะตัวของ Astra Yao เล่นง่ายเล่นดีเหมือนเดิมเลยทีมนี้ก็เล่นง่ายฮะ set up ชิงยี่ทำการตันมอนก่อนแล้วก็เอาฮารุมาสะเนี่ยมาปาดใส่ตัวบอสฮะหรือว่าจะเป็นทีมนอกเหนือจากนี้เพื่อนก็สามารถเอาไปเล่นได้อย่างที่ผมบอกฮะขอแค่เรามีตัวละครสายโจมตีรุนแรงหรือว่าสาย Anomaly อย่างใดอย่างหนึ่งฮะตัวของ Astra Yao สามารถ buff ได้และก็เล่นได้เต็มที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่า Astra Yao เนี่ยมันมี buff ที่เยอะมากและ buff ก็ค่อนข้างครอบคลุมเล่นกับตัวละคร damage อะไรก็ได้ทุกตัวเลยในเกมนี้เพื่อนๆอยากจะเอาไปเล่นใส่ทีมไหนผมมองว่าเล่นได้ง่ายขึ้นแรงขึ้นอย่างแน่นอนเนาะและก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูที่แนวทางการปั้นตัวละคร Astra Yao กันเราจะ build stat ยังไงฮะเรามาดูกันเลย stat สำคัญเลยของตัวละครแอสตาเนี่ยคือค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงานเนาะเริ่มที่ค่าแรกก่อนเลยฮะค่าพลังโจมตีเนี่ยเราจะเอาไว้จ่าย buff ที่สูงสุดเนี่ยเราได้อยู่ที่ 1,200 ถ้าเกิดว่าใครอัพ skill ตันแล้วเราอยากได้รับ buff เต็ม 1,200 เนี่ยเราจะต้องมี ATK ราวๆ 3,400 กว่าๆหน่อยๆฮะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะ 3,430 นี่แหละแต่ผมมองว่าขึ้นมาให้ได้สัก 3,400 ขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย buff ครบหมดแล้วนะที่เหลือเนี่ยเราก็ไปจ่ายลงค่าฟื้นฟูพลังงานได้เลยอย่างเช่นฮะเราจะใช้ตัวของ W-Engine อาวุธเนี่ยเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานหรือว่าเราใส่แผ่นดิสช่องที่ 6 เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะและก็ถัดมานะฮะกับแนวทางการอัพ skill เราจะอัพ skill แค่3 skill เท่านั้น skill แรกเลยก็คือ skill passive ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอัพไปฮะเปอร์เซ็นต์ตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะ max ที่ 1,200 แต้มเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า ATK ที่เราต้องมีเนี่ยมันจะใช้น้อยลงฮะอย่างเช่นใครอัพแค่ตรง E ตรงนี้เราต้องใช้ ATK ตอน buff เต็มเนี่ยเยอะมากนะฮะเรา 3,700 3,800 เลยแต่ถ้าเกิดว่าอัพเต็มเนี่ยเราใช้แค่ 3,400 เท่านั้นผมก็เชียร์ว่าเราควรจะอัพให้เต็มฮะแล้วก็รองลงมาเป็น skill แบบพิเศษเพราะว่าตัวของ buff เพิ่มโบนัสความเสียหายกับค่า crit damage ตัวคูณอยู่ที่ skill นี้ก็ต้องอัพให้เต็มฮะแล้วก็ถัดไป skill ท่าไม้ตายเราอัพเพื่อเอาตัวของ heal เนาะใครอัพเต็มเนี่ยจะได้อยู่ที่ 2,950 อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลย อย่างผมเนี่ยเอาไว้2,700ก็มองว่าเพียงพอแล้วนะฮะ ส่วนสกิลอื่นเราสามารถปล่อยเบอร์ได้เลย ไม่ได้จำเป็นมากมายขนาดนั้นเนาะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ตัวของ W-Engine หรือว่าอาวุธกันบ้าง แน่นอนฮะดีสุดเลย number one ก็คือตัวของประจำตัวฮะเพราะว่าให้ค่า ATK ค่อนข้างเยอะ แล้วเอาไปใช้ buff ได้สบายๆเลย แถมตัวของเอฟเฟกเนี่ยยังมีการให้ตัวของค่าพลังงานให้กับคนใช้ด้วย ซึ่งก็จำเป็นเหมือนกันฮะ แล้วก็มี buff เพิ่มเติม ทั้งทีมเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สูงสุดก็ 20%ใครที่พอจะมีงบ หรือใครที่ชอบแฟชั่นก็ประจำตัวถือว่าดีสุดแล้ว แต่ถ้าจะให้ผมเชียร์ผมเชียร์ไปทาง M1 มากกว่าประจำตัวฮะไอ้ผลเพราะว่ามันมีอาวุธชิ้นอื่น สามารถใช้งานได้ดีมากๆเช่นเดียวกันเรียกว่าประจำตัวเนี่ยไม่ได้จำเป็นมากมายขนาดนั้นเลยเนาะสำหรับชิ้นแรกเลยนะฮะก็จะเป็นทางด้านของประจำตัวของตัวซูซาคุอันนี้ฮะตัวของ Astra Yao ใช้งานดีเหมือนกัน เพราะว่าได้ ATK เป็น off roll นะฮะแล้วก็เอฟเฟกตรงนี้เมื่อเรามีการปล่อยสกิลพิเศษซึ่งเราเนี่ยทำการกดสกิลพิเศษได้ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว ไม่เสียพลังงานอยู่แล้วในวันนี้ ก็จะมีการ buff ค่า ATK เพิ่มขึ้นเก็บ stack ให้ด้วย ก็เรียกว่าได้ค่า ATK ค่อนข้างเยอะแถมแจก ATK กับทีมได้อีกด้วย ผมว่าอันนี้ก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะฮะหรือจะเป็นอีกอันหนึ่งฮะใช้งานได้ดีมากๆไม่แพ้กันเลย ก็คือเป็นประจำตัวของตัวลูซี่เนาะอันนี้ออฟรอฮะจะให้เป็นค่าฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนแผ่นดิสช่อง 6 เอาฮะเป็น ATK ไปเลย ไม่ต้องใส่ค่าพลังงานแล้ว ใช้พลังงานแค่อันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ออฟรองตรงนี้เอฟเฟกต์ฮะมีการบวกตัวค่าพลังโจมตีด้วยเก็บแสงได้อยู่ที่ 4 ขั้นเรียกว่ามีการ buff เพิ่มเข้าไปอีก ผมจึงมองว่าไม่ใช้อันของซูรุคุเมื่อกี้นี้ก็ใช้ของลูซี่แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ถ้าเกิดว่าใครพอมีงบอยากเพิ่มจริง ไปลง M1 ก็จะค่อนข้างคุ้มมากกว่านะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่เซตแผ่นดิสกันบ้างบอกแล้วว่าเซต4ชิ้นเนี่ย อันนี้ฮะดีสุดแล้ว Best in Slot เลยเป็นเซตของแอสตาประจำตัวตรงนี้ฮะเพราะว่าได้ค่า ATK ด้วย แล้วก็ตรงนี้ฮะเมื่อเราเนี่ยมีการ support รวดเร็ว ซึ่งแอสตามีการ support รวดเร็วอยู่แล้วถ้าเกิดเราใส่เข้าไปในทีมฮะตรงนี้ก็จะรับ buff ฮะโบนัสเสียหายที่สร้างขึ้นเพิ่มขึ้นอีกทั้งทีมเลย 24%แล้วได้ติดตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้คือเหมาะสุดแล้วเซต4ชิ้นนะฮะ ส่วนอีก 2 ชิ้น อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลยฮะเพื่อนจะไปใส่ยามอีก 2 เอา ATK เพิ่มก็ได้ หรือว่าอีก 2 เนี่ยเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมค่อนข้างเชียร์ฮะไปทางสวินแจ๊สเอาค่าฟื้นฟูพลังงานมากกว่า เพราะว่า ATK เนี่ยเราสามารถเอาไปหาจากออฟรองได้ คิดว่าน่าจะเพียงพออยู่แล้วเนาะก็เชียร์ว่าเป็น 4 ชิ้นอันนี้ แล้วก็มายำ2ชิ้น เป็นสวิงแจ๊สฟื้นฟูพลังงานก็จะครบจบแล้วนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่ออฟหลักแผ่นดิสกันบ้าง ช่องที่ 4 เนี่ยแน่นอนฮะเราเป็นค่าพลังโจมตีแน่นอน 100% แล้วก็ช่อง 5 เนี่ยก็ต้องเป็นค่าพลังโจมตีเช่นเดียวกันฮะช่องที่ 6 ใส่ได้ 2 แบบเลยฮะถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวของอาวุธเป็นค่าพลังโจมตีแล้วแผ่น 6 เนี่ยต้องเป็นค่าฟื้นฟูพลังงาน แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้อาวุธนะฮะเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานแบบผมเนี่ยแล้วช่องที่ 6 เนี่ยก็ต้องใช้เป็นค่าพลังโจมตีประมาณนี้ ส่วนแผ่นอื่นก็ตามที่ว่าเลยนะฮะออฟรองผมเชียร์ว่าพยายามหาเป็นค่าพลังโจมตี เอาให้มันเพียงพอฮะ 3,400 ขึ้นไป พอมันครบแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะไปลงค่า cri ค่า cri damage อันนี้ก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราอยู่กันที่การเลือกใช้งานตัวของน้องบังบู ซึ่งบังบูฮะตัวของแอสซ่าเนี่ยเขาเป็นตัวละคร support อยู่แล้วเราก็พยายามเลือกบังบูให้เหมาะกับทีม ให้เหมาะกับตัวละครดีเป็นเราก็คือใช้งานได้หมดเลย อย่างเช่นทีมอีเทอร์จะเป็นบังบูอีเทอร์ก็ได้ หรือว่าทีมอื่นๆฮะบังบูตำรวจบังบูไฟ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้บังบู snap หรือว่าบังบูกล้องตรงนี้ ก็อาจจะต้องรอฮะตัวของเอเวอรีมาคู่กับตัวของ Astra Yao ถึงจะเปิด passive บังบูถึงจะใช้ตัวนี้ได้ นอกจากนั้นก็ใช้งานได้หมดเลยฮะ แล้วแต่ทีมแล้วแต่ตัวละคร damage ของเราเลยนะฮะ ก็จบกันไปเลยนะฮะสำหรับการไกด์ตัวของ Astra Yao ทั้งหมดเลยในคลิปนี้เรียกว่าเป็นตัวละคร support ที่มี buff เยอะมาก buff เพิ่มความเสียหาย buff ATK buff crit damage แล้วก็สามารถ chain ได้รัวๆอีกนะฮะรวมไปถึงอย่างใส่ W-Engine buff เพิ่มได้ใส่แพนิ buff เพิ่มอีกเป็นตัวละครที่ buff เยอะมากๆ แล้วก็มี heal ตัวแรกของเกมด้วยนะฮะแถมเล่นง่ายมากฮะเพียงแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นไปได้ทุกตี้ทุกทีมเลยณปัจจุบันตอนนี้และคิดว่าอนาคตน่าจะไปได้ยาวๆด้วย ผมก็เชียร์มากๆ ใครที่พอจะมีงบหรือว่าไม่ได้มีตัวอวย ตัวไหนต้องเปิดในช่วงนี้เพชรพอเนี่ยเก็บ Astra Yao ไว้สักตัวหนึ่งรับรองว่าคุ้มค่าระยะยาวอย่างแน่นอนฮะ และก็สุดท้ายนี้ฮะใครคิดเห็นยังไงกับตัวของ Astra Yao ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ที่ล่างคลิปนี้ แล้วก็ขอฝากสปอนเซอร์เนาะ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครอยากจะเติมตัวของ CC Genshin ลางดาวหรือว่าเกมอื่นๆ ก็มีครบเลยนะฮะมีระบบผ่าน UID ด้วยปลอดภัยหายห่วง 100% อย่างแน่นอนฮะหรือว่าใครอยากได้รหัสดองโร ผมก็มีร้านปากิกิโลมาแนะนำเช่นเดียวกัน ก็มีครบเลยทั้ง 3 เกมค่ายมีนะฮะใครอยากได้เกมไหนก็ลองมาจับซื้อกันได้ที่ร้านปากิกิโลเนาะแล้วก็ทั้ง 2 ร้าน ผมแปะเรียบให้แล้วทางร้านล่างคลิปนี้ ไปกดไปดูไปกดไปชมกันได้นะฮะเช่นเคยขอฝากเพื่อนเนาะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดกันใหม่จากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย